ครับวันนี้ก็ทางเกษตรนะครับเพิ่นได้ออกมา ตรวจพื้นที่หน้า พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม นะครับมื้อนี้ก็สิลง เอาเข้าให้เพิ่นเบิ่งนะครับ ลงลงเลิกเลยถึงว่าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้นะ
ครับเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอไว้นำ ลงถ่ายพื้นที่หน้าครับ มาเลยครับมาเลยครับเชิญเชิญ เป็นไดขี้เลี่ยมากติ
เป็นอีหยังที่
เอา เอาถ่ายพ่อนพ่อน
เป็นอีหยังที่เสียสละที่สุด
พ่อน
เอาไหนเอง
ถ่ายไปแล้วถ่ายแล้ว
โอเคไป อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเสียสละนะคะ เสียสละให้ลูกบ้าน
ครับผม
อืม ผู้ใหญ่บ้านจะไปเอาต้นข้าวมาแล้วนะครับ
คุณมีแต่ต้นข้าวละจ้า
อ่า
ลบลบเลยเนาะ
ไปอีกไปอีกจักหน่อยค่ะผู้ใหญ่
เปิดตาเปิดตาเชื่อโตเชื่อหน้าเชื่อตาน้ำ
โอ้ยก็จะ อ่า อ่า โมเมนโมเมนว่าหน่อยเด้มันเลิกเด้จ้ะ มันหยาแต่พอพูดไหมว่า
ไปอีกนั่นแหละต้นข้าว
มันคันแท้
เจ้า
เออ
ไปอีก
มันคันแท้
เป็นคันแท้ บางนี้มันก็เลิกอยู่แล้ว
มันเลิกจ้าทั้งพุ่นแห่งเลิก
อยู่ทางในพุ่นก็เลิกกันนั่นล่ะ
นั่นละต้นเขา
เอาเอามาหลายๆเดี๋ยว
เอามาหลายๆพี่
โอ้น้ำประสาทมันเลย
โอ้ย
ทั้งเป็ดทั้งไก่อะไรอยู่เนี่ย
อืม พอยุ่มเป็นแอง
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกำลังมุดข้าวน้ำท่วมนะคะ
ข้าวน้ำท่วมนะครับ
อ่า
บางทีไปตามมาว่าเกษตรบังคับว่าเมนเด้อ
ไม่ใช่ค่ะเพราะผู้ใหญ่บ้าน ลงให้ลูกบ้าน
หมู่ที่ไหนหมู่
หมู่ที่สิบเอ็ดจ้า
ที่สิบเอ็ดครับตำบลศรีบุญเรือง
จ้าผู้ใหญ่บ้านเสียสละลงให้ลูกบ้านว่านี่นาข้าวของลูกบ้าน
มันเน่า
อ่ะเดี๋ยวอัดคลิปก่อนท่านผู้ใหญ่เดี๋ยวนั่นอ่ะน้องอ้อท่านผู้ใหญ่เบ้าเจ้าของผู้ใหญ่บ้านหมู่ใดแล้วก็ตอนนี้ก็ด้วยสำนักงานเพิ่นมาทั้งให้กำลังใจแล้วก็มาตรวจอ่ามามาสำรวจพื้นที่เนี่ยว่าเสียหายจริงเนาะ
ครับมื้อนี้ก็ทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดิ
หนึ่งสองสาม
ชื่อสกุลตำแหน่ง
หัวล้านมาเนี่ย
บ่ ลาน
บ่มีผู้ใดรอซ้ำผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้แล้ว
มื้อนี้ ทางหัวหน้าเกษตร ความทีมงานนะครับหลายท่านเพิ่นลงมา ตรวจเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากพายุ น้ำซีเออล้น
บางนี้น้ำมันซก
ที่ได้น้ำเข้าท่วมท่วมพื้นที่พี่น้องประชาชน พืชไร่สวนคือเขาครับเนี่ยผมได้ ยกเขาขึ้นมาให้พี่น้อง แล้วก็ทางเกษตร ดูไว้เป็นหลักฐานแล้วก็คือเขาเน่าตายหมดแล้วครับ พื้นที่การเกษตรร้อยกว่าไร่ได้รับ ประสบภัยจากน้ำเพราะว่ามันติดอยู่กับซี่ซี่เออล้นขึ้นมาแล้วก็ท่วมไรน้าพี่น้องประชาชนทำให้เขาเน่าแล้วก็เสียหายครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณขอบคุณทางกระทรวงการเกษตรพร้อมทีมงาน ลงมาเยี่ยมเยียนพี่น้องถึงลำบาก ในการความเยี่ยความแพ้มากมันก็ลงมาดูแลพี่น้องประชาชนทั่วถึง นะครับทางทางเกษตรกรแล้ว ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเกษตรที่ดูแลและก็ใส่ใจพี่น้องเกษตรกรทุกคน
โอ้ยเจ้าต้นเขาไปบังดาไร
อ๋อปรบมือให้สุดยอดเพราะคนเนี่ยเป็นพยาบาล
จ้า เสียสละให้ลูกบ้านจ้า
ดีพูดดีโดยเฉพาะขอบคุณสำนักงานเกษตรนะถูกต้องเลย
เสียสละให้ลูกบ้านจ้าผู้ใหญ่บ้าน เอาดึงมาเฮา
ไปล้านโตผู้ละมองน้ำไหล
น้ำน้ำไหล
มาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ครับผม
ที่ไหลออกมา